ราดหน้าเส้นหมี่ลอยฟ้ายั่วๆจ้า ถอดตะเกียบออก ทุกคน เหมือนดอกเห็ด สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะกับรายการไอซี่กินยั่วค่ะสำหรับคลิปนี้ไอจะพาทุกคนมากินเมนูฮิตตามกระแสค่ะทุกคนค่ะราดหน้าบะหมี่ลอยฟ้ายั่วๆจ้าพอดีไปเห็นรีวิวใน TikTok เห็นหลายๆช่องทำก็เลยแบบอุ๊ยทำไมทำง่ายจังเลยเอามาลองทำแล้วรีวิวให้ทุกคนดูดีกว่านี่เลยค่ะสำหรับวิธีทำก็คือนำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไปต้มนะคะแล้วก็นำไปทอดค่ะใส่ตะเกียบแบบนี้แล้วก็เอาน้ำมันราดค่ะไม่ต้องทอดไฟแรงนะคะอาจไหม้ได้ค่ะสำหรับราดหน้าของไอก็คือเป็นราดหน้าทะเลรวมที่ทำเองทำตามใจปากค่ะทุกคนค่ะชอบรสไหนก็ทำรสนั้นค่ะมาพร้อมกับหมี่กรอบแบบนี้เลยค่ะแล้วก็น้ำเก๊กฮวยนะคะโอเคค่ะพูดไปก็น้ำลายไหลไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันได้เลยจ้า อร่อยทุกคน ฝีมือตัวเอง ใส่ยอดคะน้า ที่มาเป็นยอดแบบนี้เลยค่ะไม่ใช่ขี้เกียจนะคะคือไอ้ว่ามันอร่อยมันกรอบดีค่ะก็เลยทำแบบนี้ ชอบกินมากยอดคะน้า เส้นหมี่ เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป นำไปทอดนะคะทำไม่ยากค่ะ ลองทำดูนะคะ แต่น้องๆหนูๆพี่ไอไม่แนะนำให้ทำเองต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครอง เพราะว่าน้ำมันมันร้อนอาจกระเด็นใส่แขนใส่ขาได้ สำหรับราดหน้าก็คือเป็นทะเลรวมใส่หมูหมักด้วยค่ะ ตามใจปากจริงๆทุกคน อยากกินอะไรก็คือใส่อันนั้นลงไปค่ะนี่ คำจุกๆไปเลย เลอะ กระดาษทิชชู่ของครูมะค่ะ ใช้ดีมากมีติดบ้านไว้ตลอดทุกคนค่ะ กระดาษเปียกก็มีนะคะ ของคูมะเช่นกัน แล้วเขายังมีแพ็กเกจใหม่ เป็นแบบม้วนแบบนี้เลยนะคะ ในบ้านไหนใช้กระดาษทิชชู่คูมะเหมือนไอบ้างใช้ดีเหมือนกันไหมสามารถคอมเมนต์บอกไอได้เลยนะคะส่วนไอก็คือ ใช้ดีคลองใจ มีติดบ้านไว้ตลอด คือเวลาเช็ดมันไม่เป็นขุยเป็นคราบนะก็เลยชอบ แต่ราดหน้าอร่อย อันนี้คือหมี่กรอบ ใส่บรอกโคลีด้วย กุ้ง ไซส์ใหญ่ ขออนุญาตใช้มือค่ะ กุ้งตัวใหญ่เต็มปากเต็มคำมาก ยอดคะน้า ถอดตะเกียบออก ทุกคน เหมือนดอกเห็ด อร่อย ราดหน้าต้องปรุงออกเปรี้ยวๆ เผ็ดๆ ถึงจะแซ่บ ใส่แป้งมัน ให้น้ำข้นๆ แครอท เป็นเมนูที่ได้กินทั้งผัก ทั้งอาหารทะเล ในน้ำของราดหน้าก็มีไข่ไก่ด้วยนะคะ มีกรอบกรอบสมชื่อ ถูกปาก เวลาไปห้างไปศูนย์อาหาร ไอก็ชอบสั่งเมนูนี้นะทุกคน ราดหน้าหมี่กรอบ ชอบกินผัก แซ่บ อิ่มพอดีค่ะทุกคนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ชอบกันไหมเอ่ย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอซ์ด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากไอซ์ค่ะสำหรับคลิปนี้ไอซ์ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย